สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำซาลาเปาทอดนะคะ หรือ ที่เขาขายคู่กับปาท่องโก๋นะคะ เหมือนปาท่องโก๋ชนิดหวาน แต่เนื้อคนละเนื้อนะคะ นี่เขาจะมีความ นุ่มในตัว เนื้อจะมีมากกว่าปาท่องโก๋นะคะ ต้องจิ้มกับพวกสังขยานมข้นน้ำผึ้งแบบนี้นะคะ บางท่านก็ชอบทานแบบนี้เลยเพราะมีความหวานในตัว รู้จักครูแดงก่อนเป็นครูค่ะกรรมสอนเด็กๆในโรงเรียน ตอนนี้เกษียณออกมาแบ่งปันสูตรค่ะ สูตรนี้ครูแดงพิมพ์ไว้ให้เลย คำว่ากดตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ กดไปเจอสูตรเลย ขั้นตอนแรกครูแดงใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ยี่ห้ออะไรก็ได้ นะมีเกลือ อันนี้ใส่ไปเลยนะคะ มีน้ำตาลทราย ตาลทรายใส่ในน้ำนะคะ นี่น้ำเปล่า เดี๋ยวมีให้ในสูตรนะคะ มียีสต์ อันนี้เป็นผงฟูนะคะ ใส่ในแป้ง อันนี้เป็นวานิลาผงนะคะ ใครจะใช้แบบน้ำก็ได้ ไว้ใส่ทีหลังนะคะ ใช้ไข่1ฟอง ตีไข่ให้ดีเลย ให้เข้ากันดีแล้วผสมในน้ำนะคะ สูตรนี้ไม่ยากเลยนะคะ ไม่มีแอมโมเนีย ใส่น้ำมันพืชไป จะไม่มีกลิ่นฉุนของแอมโมเนียนะคะ เบกกิ้งโซดาก็ไม่ใส่ เป็นสูตรง่ายๆ ใครชอบก็ทำทานได้เลยนะคะ มีประโยชน์ มีไข่ มี ประโยชน์เลย ให้เด็กๆทาน ส่วนแป้งนี่ก็ทำง่ายๆนะคะ เราก็คลุก ไม่ต้องร่อนนะคะ คลุกแล้วก็ใส่ในโถที่เราจะผสม วิดีโอนี้ครูแดงไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะ จะให้ดูการผสม จนเสร็จสิ้นถึง ขั้นตอนเราพักแป้ง นะแค่คนให้เข้ากัน พวกผงฟูพวกเกลือนะคะ เสร็จแล้วเราก็ส่วนของยีสต์ของไข่ น้ำตาล เพื่อว่าเป็นตัวทำให้ขึ้นฟู ส่วนนี้เราจะใช้เป็นพายนะคะ ค่อยๆรินน้ำลงไป ส่วนของน้ำตาลต้องเอาออกมาให้หมดนะคะ ถ้าใครต้องการหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไป แต่ว่าจะมีปัญหาตอนที่ทอด ต้องทอดไฟอ่อน เพราะว่าสีเขาจะออก ไหม้เร็วนะคะ นั่นคือปัญหาการใส่น้ำตาลเยอะ สีเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม เราแค่คนแบบนี้นะคะ ส่วนนี้เนี่ยน้ำจะพอดี ถ้าน้ำมากไปเนี่ย เขาก็จะทำให้ขั้นตอนการ ทำเป็นแผ่นลงกระทะเนี่ยจะแฉะไป สูตรก็คล้ายๆขนมปังนะคะ แต่ว่าเราเอามาทอด ทานกับน้ำเต้าหู้ ขายคู่กับ พวกน้ำเต้าหู้ น้ำขิงอะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาเรียกว่าซาลาเปาทอด หรือปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋หวานแบบนั้นนะคะ เนี่ยเราก็คลุกไปดูให้เขาเข้ากัน ไม่ต้องถึงกับนวดนะคะ แต่ว่าเวลาในการหมักเนี่ย จะมากกว่าขนมปัง จะใช้เวลาในการหมักอย่างน้อย 4 ชั่วโมงนะคะ เขาถึงจะขึ้นฟูดี เนี่ยเอาละพอแล้ว แล้วก็เกลี่ยแป้งให้เขา เนียนนิดนึง แล้วเราก็ ใช้ฟิล์มปิดไม่ให้อากาศเข้าเลยนะคะ จับเวลาได้เลย 4 ชั่วโมง วันนี้เราทำแป้งแค่ 3 ขีดนะคะ ได้เยอะ 3 ขีดนี่ ถ้าแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยก็ไม่กี่บาท และถามว่าเราทำขายก็ได้กำไรดีนะคะ ปิดให้ดีแล้วเอาผ้าคลุมไว้อีกทีหนึ่ง ตั้งเขาไว้ 4 ชั่วโมง จะมาดูกัน อ้าว นี่ 4 ชั่วโมงแล้วเป็นแบบนี้ขึ้นฟูมากมายเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทอดกันละ เอาออกจาก ตัวโถ ต้องโรย ตัวแป้งนิดนึง ก็ใช้แป้ง สาลีอเนกประสงค์แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ให้เขาติด ทำให้เขาเป็น แบนๆนะคะ เขาก็ไม่เชิงติดเท่าไหร่พอเจอ ส่วนของแป้งนวลเขาก็ไม่ติดเลยนะคะ แล้วแต่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามใจ วันนี้ครูแดงจะทำเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม แป้งนุ่มดีจังนะคะ ความหนาแล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้หนาประมาณเซนหนึ่งแหละค่ะที่ครูแดงทำเนี่ย ตอนนี้เราติดไฟที่น้ำมันไว้แล้วนะคะ นี่กระทะ ติดไฟจะเป็นไฟกลางนะคะ ไม่ร้อนมาก ทีแรกก็เปิดร้อนสุดไว้เลย แล้วก็ปรับมาเป็นไฟกลาง อ้าว ตั้งแล้ว ทอดเลย แบบนี้ไฟร้อนดีแล้วนะคะ สามารถจะใส่ได้ไปเต็มกระทะได้เลย แล้วเขาจะค่อยๆสุก ค่อยๆเหลืองนะคะ ถ้าใครอยากทำทานเองก็ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่าเวลาในการ หมักแป้งนี่นานหน่อย เราปล่อยเขาสักพักหนึ่งให้ด้านล่างเนี่ยเขาออกเหลือง อันนี้กระทะแรกๆไฟจะยัง คุมไม่ค่อยได้นะคะ เนื้อชิ้นเขาจะออกมาเป็นเหลี่ยม ก็สวยดีนะคะ ก็สามารถที่จะบีบ ตัว ไส้เนี่ย เข้าไปด้านในได้เลยนะคะ เจาะแล้วก็บีบไปได้เลย เป็นซาลาเปายัดไส้ ได้เลยนะคะ นี่เขาจะฟูมากมายเลยเห็นไหมคะ ฟูขึ้นเป็น2เท่า แป้งไม่ถึง10บาทนะคะ ได้มากมายเลย ใครจะทำขายก็ลองทดสอบดูก่อน ทำทานก่อน อร่อยแล้วก็ให้มีพวกสังขยานะคะ ต่างคู่กันไม่จำเป็นต้องมีน้ำเต้าหู้ เราขายเฉพาะอันนี้ก็ได้ มีสังขยาอร่อยอร่อย ในช่องของคุณแดงมีสังขยา อร่อยไว้หลายตัวนะคะ โดยเฉพาะสังขยาใบเตย สังขยาเผือกเพิ่งลงไปนะคะ ใครสนใจไป ติดตามแล้วก็ดูมี พวกขนม ส่วนมากเป็นขนมนะคะ ขนมไทยๆแบบนี้ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เหลืองเนี่ยเขาจะเหลืองเร็วเพราะว่ามีส่วนของน้ำตาลเยอะ ส่วนปลาตั้งโกเนี่ยไม่ค่อยเหลืองเพราะว่าเขาใส่น้ำตาลน้อย รสชาติก็จะต่างกัน ความพอง ความฟูก็ต่างกันนะคะ เนื้อสัมผัสก็ต่าง มันเหมือนกับซาลาเปาแล้วเอาไปทอดแบบนั้นนะคะ พอเริ่มเหลืองเราก็ตักออกเป็นทีละชิ้นได้ ให้เหลืองทั้งหมดทั้งสองด้าน ถ้าตักทีเดียวก็ได้นะคะ แบบนี้สุกหมดแล้ว แต่ครูแดงชอบให้สีเขา ออกเข้มนิดนึง เขาจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน แป้งไม่ถึง10บาทกับไข่1ฟองนะคะ ได้ขนมชนิดนี้ไว้ให้เด็กๆทานนะคะ ต่อยอดไปทำขายได้เลย ขนมข้นหวานจะถูกกันมากมายเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วอร่อยเลย เห็นไหมคะ ฟูฟูแล้วก็นุ่มๆเหมือนปาท่องโก๋เนาะ แต่เนื้อเขาจะเนียนกว่า อร่อยกว่าค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบ by ครูแดง ขอบคุณมากที่ติดตาม สงสัยเม้นมานะคะ สวัสดีค่ะ